รถตู้คันนี้ เอาขอทานมาจอดแล้วก็มารับ โอ้โห เห็นแล้วมันเหมือนกับเป็นธุรกิจของเขาเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าทะเบียนรถคันนี้คันอะไร ที่ตลาดช้อนทองเนี่ย ลุงแขกกำลังจะเข้าร้าน เห็นคนที่มารับขอทานเนี่ย เป็นหนุ่มอายุน่าจะประมาณ 30 กว่านี่เห็นไหม เขากำลังขนรถ เขากำลังขนอันนี้ขึ้นรถอยู่ มันเป็นธุรกิจหรือเปล่าเนี่ย น่าสงสารนะครับ คนที่ถูกรังแกทางเพศเนี่ย ทางอันนี้เดี๋ยวให้ดู อ๋อ ทะเบียนรถ ฮนกฮูก ษฤๅษี 5833 หากินกับคนพิการ ดูให้ดีครับเนี่ย น่าสงสารนะครับ ชีวิตคนเรา เกิดมาก็พิการพอ ยังไม่ต้องมา